สองขวบตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ อยู่ในการดูแล
สวัสดีครับ พบกับช่องพาลองทำ Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทดลองทำยาดองนะครับ เป็นยาบำรุงกำลังนะครับสำหรับคนที่ทำงานมาเหนื่อยๆนะครับ กลับมาก็ฟื้นฟูกำลังนะครับ ก่อนกินข้าวนะครับ วันนี้เราจะมาทำกันอยู่สองสูตรนะครับ สูตรแรกเนี่ยจะเป็นสูตรดองกระชายนะครับ กระชายธรรมดาหรือกระชายดำก็ได้นะครับ ส่วนสูตรที่สองเนี่ยเราจะมาดองเสือสิบเอ็ดตัวนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอเคนะครับเรามาเริ่มทำกันเลย แรกนะครับ เราต้องเตรียมโหลมาก่อนนะครับ เตรียมโหลแล้วก็เปิด แล้วก็กระชายดำ กระชายธรรมดาก็ได้นะครับ ใส่ลงไปเลย โอ้ย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย
เรียบร้อย
รายการที่จะพาคุณไปพบกับคนธรรมดาที่สามารถพาตัวเองไปสู่ความร่ำรวยได้ด้วยวิธีคิดไอเดียและความอดทนติดตามสนุก
ตามด้วย น้ำตาลกรวดนะครับ น้ำตาลกรวดถุงนี้ครึ่งโลนะครับ เราใส่แค่ครึ่งเดียวพอ
ติดตามไปกับเราเพื่อสร้างความร่ำรวยให้กับคุณ
น้ำตาลกรวดนะครับ
ปัจจุบันธุรกิจอาหารออนไลน์กำลังมาแรงนะคะ วันนี้เราจะพามาพบกับเจ้าของธุรกิจอาหารทะเลแช่แข็งที่ท้องเกิดความสดใหม่ฝีมือคนไทยค่ะ คุณธนโชคบุญมีโชคหรือว่าคุณเบนค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ คุณเบนคะทำอาหารทะเลแช่แข็งมากี่ปีแล้วคะ
แล้วตามด้วย
ก็ปีนี้ก็ใกล้สามปีแล้วครับ
น้ำผึ้งนะครับ
ในช่วง สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการพัฒนาธุรกิจยังไงบ้างคะ
ผึ้งธรรมชาติก็ได้ผึ้งเลี้ยงก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผม
ปกติเราก็เน้นแต่พวกส่งออกในต่างประเทศนะครับ
ผึ้ง
เราคิดว่าเราอยากเอาของที่เราส่งออกจากต่างประเทศเนี่ยที่มีคุณภาพสินค้าดีในราคาที่จับต้องได้เนี่ยให้เข้าถึงคน่ไทยมากขึ้น
เลี้ยงครับ ขวดนี้ เอ อ ไม่ถึงลิตรนะครับ
ณปีแรกๆเราเนี่ยธุรกิจเราเป็นขายหลักๆก็ขายหน้าเว็บจะเป็นพวกอาหารแช่แข็งที่เป็น
ศูนย์จุดเจ็ดลิตรก็ครึ่งหนึ่งนะครับ
frozen นะครับมีกุ้งนะครับแล้วก็มีปลากระพงมีปลาแซลมอนนะครับแล้วก็พวกหอยแมงภู่นะครับแล้วก็มีทูน่ามัสเซลอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณเบนเองมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายให้ผู้บริโภคได้เลือกนะคะ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
มีทั้งอาหารสดพร้อมปรุง แล้วก็อาหารสดพร้อมทานด้วยแตกต่างกันอย่างไรคะ
อีกนิดนึง
ครับผมก็มาทำความเข้าใจกับอาหารสดพร้อมปรุงแล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอาหารที่ frozen นะครับ ก็เป็นอาหารแช่แข็งซะส่วนใหญ่พอเวลาเนี่ยเราจะทานเราเข้ามาละลายใช้เวลาละลายไม่นานยี่สิบ
อ่า นิดนึง
นาทีถึงครึ่งชั่วโมง แต่ด้วยพฤติกรรมของคนไทยเนี่ยที่จะเข้าถึงอาหาร frozen ค่อนข้างยากนะครับ เราเลยคิดว่าทำไมเราไม่เอา frozen มาทำเป็นอาหารพร้อมทานเพื่อให้คนไทยได้ลองรสชาติก่อน
หวาน น้ำผึ้งของแท้เลยเนี่ย
แล้วจะได้รู้ว่าเฮ้ยไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเป็น
อ่ะ
frozen
มีเมนูที่หลากหลายด้วย
ใช้สุรากลั่น
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
สี่สิบนะครับ
ถ้าเป็นเนื้อปูเนี่ยเราก็เป็นเนื้อปู เราก็มีนะครับผัดพริกไทยดำเราก็มีหรือเราจะเอาไปทานกับขนมจีนน้ำยาปูก็ได้
ขวดหนึ่งมันครึ่งลิตรนะครับ
แค่เนื้อก็เป็นเชฟด้วย
ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราจะเริ่ม ให้ผู้คนเนี่ยเขาเข้าใจถึงคุณภาพสินค้าที่มาจาก frozen ที่ดีขึ้นให้คนเข้าถึง
เรียบร้อยเติมลงไป
เรา จ้างเชฟมาโดยเฉพาะเลยมาคิดเมนูให้เราว่าอาหารที่เรามีเนี่ยบวกกับเชฟที่ดีผมว่าบวกกันเนี่ยมันจะได้ combination ที่ดี
ก็จะได้เมนูที่ถูกใจแล้วก็ถูกปากผู้บริโภคคนไทยมากขึ้น
อ่ะ นิดนึง
ถึงแม้ว่าจะเป็นสินค้าที่พรีเมียมแต่ราคาก็ไม่สูงจนเกินไปนะคะ
ปั๊บ โอเค ไม่หมดนะเหลืออีกนิดนึง เดี๋ยวเอาไว้
เรามีการบริหารจัดการอย่างไรบ้างคะ
ดองเสือสิบเอ็ดตัว เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝา
ไปทานกันก็จะมีทั้งหัวทั้งคอทั้งโตต้าใช่ไหมครับแต่เนี่ยเราตรงหัวเนี่ยไม่มีเนื้ออยู่แล้ว
โอเค
เราเลยคิดว่า
เรียบร้อยเดี๋ยวรอ
เราซื้อมา มันก็ขนาด
เดี๋ยวจะบอก
คือมันก็ดู
ใช้เวลาประมาณหกเดือนนะ เดี๋ยวหกเดือนเรามาดูกัน ว่า
กระทะเล็กๆใบเดียว
รสชาติและสรรพคุณจะเป็นยังไงนะครับ มาสูตรที่สองนะ
ทานสองคนตรงนี้เนี่ยเราซื้อตรงจากโรงงานเลยนะครับโดยเราซื้อเป็นตู้เรียกว่าตู้หนึ่งก็ค่อนข้างเยอะเป็นพันถังเราซื้อเป็นราคาเราได้ราคาที่
สูตรที่สองเนี่ยผมใช้เสือสิบเอ็ดตัวนะ
ผู้บริโภคหลายท่านก็อาจจะสงสัยนะคะว่าอาหารทะเลแช่แข็งจะสดไหมมีคุณภาพดีจริงไหมตรงนี้เรามีการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคอย่างไรบ้างคะ
สองเลย
เรียกว่าอาหารแช่แข็งเนี่ยเราตรงจากแหล่งที่เรียก
ทุบให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึง
นะครับพอเข้ามาเนี่ยเรามีการควบคุมอุณหภูมิ
โอ้โห แข็งมากเลย
process เลยตั้งแต่ตอนส่ง
ไอ้
ถึงโรงงานและโรงงานเองเนี่ยเราก็มีการคุมอุณหภูมิตลอด process จนไปถึงการผลิตนะครับ
ให้มันใส่เป็นชิ้นเล็กๆเนาะ อืม อืม
ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงของคนที่ อยู่บ้านเยอะมากขึ้นนะคะแล้วก็สนใจเรื่องของออนไลน์มากขึ้นให้ความสำคัญในการทำการตลาดออนไลน์อย่างไรคะ
ซองหนึ่ง อืม
เราก็มีทีมโดยเฉพาะของเราเลยนะครับที่ดูในส่วนของออนไลน์แล้วก็
อืม
advertisement ต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ใส่ลงไป
เราก็ตามเราก็จะมีคน โดยเฉพาะเลยเนี่ยที่มานั่งดูความเคลื่อนไหว คอยตอบโต้
โอเค
กับลูกค้าโดยเฉพาะเพราะเราคิดว่า
สูตรผมนะ
คนต้องการความสะดวกสบาย
ผมชอบหวานๆ
ออกจากข้างนอก
เพิ่มน้ำตาลกรวดอีก
เราว่าที่ในโทรศัพท์สามสิบนาทีชั่วโมงซ้อนหา
ลงไป ลงไป
เราตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการอะไรที่มันไวแล้วก็ราคากับที่เราทำอยู่แล้ว
เมื่อเราเน้นการขายออนไลน์สิ่งที่ตามมาก็คือการ Delivery ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการทำธุรกิจออนไลน์ด้วยนะคะ
น้ำผึ้งเหลือนะ ใส่น้ำผึ้ง
เมื่อก่อน delivery time เราเนี่ยจะเป็นสั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้หลังๆเนี่ย delivery time เราปรับมาเหลือแค่ ชั่วโมงเดียวหรือน้อยกว่านั้นนะครับเราก็จะมีการ pre order นับตั้งแต่ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งที่เข้าระบบ นะครับแล้วออเดอร์เนี่ยจะวิ่งตรงไปสู่เชฟเชฟเริ่ม
ประมาณ
prepare อาหารเราก็
ขวดหนึ่งมันศูนย์จุดเจ็ดลิตรก็ศูนย์จุดสามก็ไม่ถึงครึ่งลิตรนะครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะมีการเตรียมเรียกว่าจะใช้อะไรต่อไปก่อนนะครับที่จะมาเป็น messenger คอยส่งอาหารแช่แข็งของเราเนี่ยหรือว่าอาหารพร้อมทานของเราเนี่ยให้ไปถึงผู้บริโภคภายในเวลาที่รวดเร็ว
จะได้ กินง่ายนะครับ เวลาเรากิน
ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะทำให้ยอดขายออนไลน์นี่ดีขึ้นไหมคะ
ในช่วงนี้เนี่ยก็เรียกว่ายอดขายดีกว่าแต่ก่อนก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็คน
โอเค
มีการเข้ามาเพิ่มเข้ามามากขึ้นนะครับอาจจะเป็นเพราะคนมีเวลาดูในส่วนออนไลน์มากขึ้นแล้วก็ส่วน
ประมาณขวดหนึ่งพอดีนะอันนี้เหลือครึ่งขวดอันนี้ก็เหลือหน่อยหนึ่ง
เมนูพร้อมทานที่เราเข้ามาสำหรับตัวธุรกิจ Sea Fresh
ในฐานะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จนะคะคิดว่าอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญในการทำธุรกิจออนไลน์
ลงไป
อันดับแรกนะครับก็คงต้องลุย
ของแท้เลย
เรื่องคุณภาพนะครับเราต้องเน้นคุณภาพเลยทุกสินค้าที่เราขายหรือเราบริการนะครับโดยเฉพาะเราทำธุรกิจที่เป็นอาหารนะครับสำคัญคือ
เรียบร้อย
แล้วก็รสชาติตัววัตถุดิบเองถ้าครั้งหนึ่งมีกลิ่นหรือว่ามันเป็นของเสียมันไม่ดีเนี่ยเราเราต้องสั่งก่อนใช่ไหมครับ
ปิดฝา เสร็จแล้ว
ฉะนั้นออเดอร์หรือว่าตัววัตถุดิบเองเราต้อง
อันนี้ดองเสือสิบเอ็ดตัวนะครับสองซอง
เป็นอย่างดีแล้วก็ใส่ใจได้ค่อนข้างเยอะ
อีก เสือสิบเอ็ดตัวนี่ประมาณสามเดือนก็น่าจะได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
สำคัญก็คือการต่อยอด ธุรกิจออนไลน์นะครับ ให้เข้าถึงผู้บริโภครวมไปถึงพฤติกรรมของเขานะครับให้เขาเหมือนฟูมปาก
ส่วนกระชายดำนะครับ กระชายไม่ดำก็ได้ อีกหกเดือนมาดูนะครับ
เราเลยว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยมันได้ลองแล้วโอเค
การควบคุมคุณภาพสินค้าถือเป็นหัวใจสำคัญในการ
โอเคครับผม
เติบโตได้อย่างยั่งยืนคุณ
หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับ
พารวยของเราในวันนี้นะคะ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์
ต้องขอขอบคุณคุณ
ให้ด้วยนะครับ
มากๆค่ะ
แล้วอีก สามเดือน ตัวนี้ อีกหกเดือนตัวนี้ แล้วมาดู สรรพคุณกันนะครับ ว่ารสชาติสรรพคุณจะดีหรือเปล่านะครับ
ช่วงหน้าพบกับการทำธุรกิจออนไลน์อย่างไรให้ยอดขายดีรายได้ปังสักครู่หนึ่งค่ะ
โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ